เช้านี้เราก็มีนะฮะ แอนตี้แอนนะครับ จะอุ่นด้วยหม้อทอดลมร้อนนะครับ นี่เราก็ต้องใส่นี่ก่อน กระดาษรองครับ จะได้ไม่เปื้อนหม้อนะครับ ไม่ต้องล้าง ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะ มีอันนี้กับเบสติ๊กนะใส่เข้าไป นี่นะครับ จากนั้นก็เอาหม้อมาฮะเดี๋ยวหกหกนะฮะ ครับเรายกนะ ยกเนี่ย ไม่เป็นไรแบบนี้นะ ใส่ลงไปในหม้อครับ นี่นะจะไม่เปื้อน ไปแล้วครับปึ๊บเอาฟับเข้าไปฮะเสียบปลั๊กเราใช้ไฟที่ 180 องศานะครับ ผมจะอุ่นประมาณสักนี่ 3-5 นาทีนะมารอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร 5 นาทีผ่านไปมากครับ นี่เสร็จแล้วนะ โอ้โห ออกมาหอมกลิ่นเลยนะ นี่นะ รอสักแป๊บนึงให้มันเย็นนะ ก็จะกรอบเหมือนเดิมครับ แค่นี้ครับสำหรับหม้ออบลมร้อนครับ แบรนด์นี้นะครับซิมพลัสนะฮะ กับกระดาษรองนะฮะ เราก็ปักตะกร้าไปแล้วนะครับ ใครสนใจจะมาตามก็พิกัดด้านล่างซ้ายมือครับ ไปกินกันดีกว่า